สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WutChaiRealLife วันนี้ตรงกับวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นวันวาเลนไทน์นะครับ วันนี้จะแนะนำทางจากโรงพยาบาลศิริราชมุ่งหน้าไปทางสะพานพระราม 8 นะครับ แล้ววิ่งต่อเนื่องขึ้นทางด่วนที่ด่านยมราชนะครับ พอเราวิ่งออกจากโรงพยาบาลศิริราชซ้ายมือก็จะเป็นวัดอมรินทราราม ลอดใต้สะพานอรุณอมรินทร์ ถ้าตรงไปด้านขวามือก็จะเป็นสถานีรถไฟธนบุรีนะครับ ติดกับคลองบางกอกน้อยนะครับ แต่เราวิ่งขึ้นสะพานบนซ้ายนะครับ ขึ้นไปวิ่งบนสะพานอรุณอมรินทร์นะครับ มุ่งหน้าไปสี่แยกอรุณอมรินทร์นะครับ พอเราวิ่งข้ามคลองบางกอกน้อยเสร็จแล้วนะครับ ถ้าวิ่งออกซ้ายก็จะไปทางพุทธมณฑล ถ้าตรงไปก็จะไปขึ้นสะพานพระราม 8 ถ้าออกขวาก็จะไปสะพานพระปิ่นเกล้านะครับ สามารถข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปฝั่งพระนคร หรือไปสนามหลวงได้นะครับ ด้านขวามือที่ท่านเห็นนั้นก็คือทางยกระดับที่ลงมาจากสะพานพระราม 8 และมาจากทางลอยฟ้าบรมราชชนนีนะครับ ส่วนข้างหน้านั้นก็คือทางลอยฟ้าบรมราชชนนีนะครับ ถ้าซ้ายออกคู่ขนานไปถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับ ออกขวาก็ไปทางสะพานพระปิ่นเกล้า ตรงนี้คือสี่แยกอรุณอมรินทร์นะครับ มุ่งหน้าไปทางสะพานพระราม 8 นะครับ ทางยกระดับข้างบนนี้ก็คือทางลอยฟ้าที่เชื่อมมาจากบรมราชชนนีเพื่อไปต่อที่สะพานพระราม 8 นะครับ ตอนนี้เรากำลังวิ่งอยู่บนถนนอรุณอมรินทร์นะครับ ตอนนี้เรากำลังวิ่งข้ามคลองบางยี่ขันซ้ายมือก็จะเป็นวัดน้อยนางหงส์นะครับ ส่วนขวามือก็จะเป็นวัดอมรคีรีอยู่ติดถนนเลยนะครับ ออกซ้ายมือจะวิ่งคู่ขนานแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เลนกลางขึ้นสะพานพระราม 8 ส่วนขวามือก็จะทางยูเทิร์นเพื่อจะวิ่งออกไปทางถนนอรุณอมรินทร์นะครับ ตอนนี้เรากำลังวิ่งเข้าสู่เลนกลางนะครับ เพื่อจะขึ้นวิ่งไปบนสะพานพระราม 8 ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ส่วนด้านใต้สะพานนี้ก็จะมีการตกแต่งปลูกต้นไม้ และก็จะมีด้านขวามือก็จะเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล และก็มีสวนในการเดินการออกกำลังกายบริเวณใต้สะพานนี้นะครับ สะพานพระราม 8 นี้เป็นสะพานที่สร้างในแบบสะพานขึงนะครับ ซึ่งเป็นสะพานอีกหนึ่งสะพานที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาชม ในช่วงกลางวันและช่วงค่ำๆกลางคืนที่นักท่องเที่ยวนั่งเรือดินเนอร์มาชมความสวยงามของแสงไฟบนสะพานพระราม 8 แห่งนี้นะครับ ส่วนบริเวณใต้สะพานด้านซ้ายมือก็จะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็จะมีสี่แยกบางขุนพรหมอยู่ข้างล่างสะพานนี้นะครับ เราวิ่งต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสี่แยกไฟแดงที่แยกวิสุทธิกษัตริย์นะครับ ซ้ายขวาก็จะเป็นถนนประชาธิปไตยนะครับ ส่วนมุ่งตรงไปผ่านสี่แยกก็จะเป็นถนนวิสุทธิกษัตริย์นะครับ ตรงนี้คือสี่แยกวิสุทธิกษัตริย์นะครับ ตอนนี้เรากำลังวิ่งอยู่บนถนนวิสุทธิกษัตริย์มุ่งหน้าไปเพื่อจะผ่านแยกจปรนะครับ ส่วนขวามือคือทางยกระดับไปเชื่อมต่อสะพานพระราม 8 มุ่งหน้าไปฝั่งธนนะครับ ถ้าชิดซ้ายออกซ้ายไปทางราชดำเนินนอก ชิดขวาออกขวาที่ไฟแดงก็จะไปราชดำเนินนอกเหมือนกันนะครับ ตรงไปก็จะเป็นถนนจักรพรรดิพงศ์ข้างหน้านี้ก็จะเป็นแยกจปรนะครับ พอเราเลี้ยวซ้ายออกจากแยกจักรพรรดิพงศ์เราก็วิ่งบนถนนนครสวรรค์มุ่งหน้าไปทางนางเลิ้งนะครับ ถ้าเราวิ่งเลี้ยวซ้ายก็จะไปทางถนนราชดำเนินนอกนะครับ ถ้าวิ่งตรงไปก็จะไปทางนางเลิ้งส่วนเลี้ยวขวาตรงไฟแดงก็จะไปทางสะพานขาวนะครับ ตรงข้างหน้าไฟแดงตรงนี้ก็เป็นแยกเทวกรรมนะครับ ตอนนี้เรากำลังวิ่งข้ามสะพานเทวกรรมรางรัก และกำลังข้ามคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ ส่วนถนนคู่ขนานกระนาบข้างคลองผดุงกรุงเกษมนี้ก็คือถนนลูกหลวงนะครับ พอถึงด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็นธกสนะครับ ส่วนด้านขวามือของถนนก็จะเป็นกรมการปกครองนะครับ ตอนนี้เรายังวิ่งอยู่บนถนนนครสวรรค์นะครับจนถึงทางแยกนางเลิ้งก็จะเลี้ยวขวาวิ่งบนถนนพิษณุโลกนะครับ วิ่งตรงไปเลี้ยวซ้ายก็จะวิ่งบนถนนพิษณุโลกนะครับ ตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็นสามแยกนางเลิ้งนะครับ ส่วนข้างหน้านั้นก็จะเป็นอุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นอุทยานเฉลิมพระเกียรติที่สร้าง บนเนื้อที่ของสนามม้านางเลิ้งเก่านะครับ ตอนนี้ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะในรูปแบบสมัยใหม่ โมเดิร์นพาร์ค ที่คำนึงถึงทัศนียภาพและสะท้อนความเป็นเมืองในสมัยใหม่ของใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ซึ่งเป็นวันสุดท้ายสัปดาห์ของการทำงาน และวันนี้ก็ยังเป็นวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับ ก็ทำให้รถทุกที่นะครับ ก็จะมีการติดขัดอย่างหนาแน่นเลยนะครับ เพราะวันนี้ก็จะมีการคู่รักบางคู่ก็จะไปออกเดทกัน หรือก็ทานข้าวและไปเที่ยว ก็ทำให้รถนะครับเกิดความหนาแน่นติดขัดไปหลายๆ ที่เลยนะครับใน กรุงเทพนี้นะครับ ขณะนี้เรากำลังวิ่งอยู่บนถนนพิษณุโลกนะครับ มุ่งหน้าไปทางแยกยมราชนะครับ พอเราวิ่งลอดใต้สะพานลอยคนข้ามนะครับ ออกซ้ายก็จะไปทางถนนสวรรคโลกนะครับ แล้วข้างหน้าก็จะเป็นแยกยมราชนะครับ แล้วก็จะมีทางรถไฟสายตะวันออก ส่วนออกขวา ไปก็จะเป็นถนนลานหลวงนะครับ ถ้าวิ่งขึ้นสะพานคร่อมไปก็จะไปทางถนนเพชรบุรีนะครับ และด้านซ้ายก็จะเป็นด่านยมราช ด่านนี้เราจ่าย 50 บาทนะครับสำหรับรถสี่ล้อนะครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้น ไปวิ่งบนถนน ทางด่วนศรีรัชนะครับ มุ่งหน้าไปทาง งามวงศ์วานและแจ้งวัฒนะนะครับ ถ้าออกขวาก็จะไปทางดินแดงและพระราม 9 นะครับ เราได้นำเสนอแนะนำทางนะครับในการเดินทางออกจากศิริราชมาถึงด่านยมราชนี้นะครับ หรือใครที่จะไปศิริราชก็สามารถใช้ทางนี้ได้เลยนะครับ คงได้รับประโยชน์นะครับในการแนะนำทางในครั้งนี้ เป็นเส้นทางที่ใช้ในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางไปฝั่งธนได้นะครับ ขอให้ท่านช่วยกดติดตามช่อง WutChaiRealLife นี้ด้วยนะครับ ช่วยกันกดกระดิ่งกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิป และขอให้ท่านดูแลรักษาสุขภาพของท่านด้วย สวัสดีครับ